สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมของเฮาจ้าแนวทางวันศุกร์จ้า วันที่16เดือน1มกราคม2569เนาะมาพบกับแนวทางของไอ้จอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้ามื้อนี้หลายแนวทางเด้อพี่น้องสนใจแนวทางใดรับชมย้อนหลังใดเลยเนาะแต่ละแนวทางเขียนวันที่ให้เรียบร้อยแล้วจ้า ลาวพัฒนา2สูตรฮานอย2สูตรคือเก่า รัฐบาลไทยอีกจ้ะ1สูตรโอ้โห หลายแนวทางกันเลยทีเดียว ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางหวยฮานอยวันที่16จากกะ มาสรุปแนวทางฮานอยวันที่15กันก่อนเนาะ ฮานอยมัดรวมวันที่15แนวทางเลขเด่นนี่ให้เด่น4กับ8ชุดกันนี่ให้เด่น9จ้า น้อยเฉพาะกิจรอบแรก23095จ้า ชุดกัน95ไปบ่ถึงเนาะ94 91 92 93 94มา95สวยงามเลยถือว่าจับคู่พลาดไป สำหรับน้อยกาจ้า38 383 91สำหรับน้อยกา เด้งบนล่างจ้าฟุกเลย สองมือติดแต่เด้อน้อยกานี่เด้งบนล่างนี่เอา91เข้าตรงๆจากตัวเน้นชุดกัน83บนนี่ก็คือตัวเน้นจ้าตรงๆเลย เด่น8ของเฮามาจ้า น้อยพิเศษ66596สำหรับ96พิเศษชุดกันของเฮาจับคู่พลาดไปเนาะมาตัวเก่าวันที่14อีกแล้ว96 96มาน้อยวี เมื่อนี้มาน้อยพิเศษจ้ะช่วงนี้เขาประหยัดตัวเลขออกฮานอย พลาดไปจ้ะรอบพิเศษเด่นเก้ามีแต่ไปบ่ถึงเนาะสุดกัน น้อยรอบปกติจะ5 2 2 4 7เอา47นี่เขาตรงๆจ้ะเน้นพิษโต เลขชุดเด่นของเฮาจะเด่น4ของเฮามา สำหรับเบิร์นนี่วางให้00มื้อนี้วางเบิ้ลมาเบิ้ล22เนาะน้อยรอบปกติสำหรับ VIP 07794จ้ะสำหรับ94คู่เด่นคู่กันมาเลยเนาะชุดเด่นของเฮาเด่น4มาจะได้ ตรงๆจ้ะชุดการจับให้อยู่ชุดกันพอดี94ตรงๆเลย สำหรับ VP นี่มา77วางให้00มา22แล้วก็77สำหรับ77เมื่อวานบอกอยู่เด้อจ้ะว่ามี77อยู่แต่ว่าวางให้00บ่นึกบ่ฝันว่าสิมาโตเก่าอีกนี่77นี่3มื้อติดแล้วนี่เนาะ วันที่13มาวันที่14มามื้อนี้วันที่15ยังมาได้อีกจ้ะช่วงนี้ถือว่าประหยัดตัวเลขคักฮานอยสำหรับ3ตัวบนของเฮามื้อนี้เป็นได้ละพี่น้องถือว่า พลาดไป ฮานอยบัตรรวมนี่3ตัวบนหูซึกว่าสิเงียบไปโดนแล้วเด้อเนี่ย สำหรับแนวทางมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับแนวทางมื้อนี้ให้เด่น3กับ4จะน้อยรวม จับคู่3 4 4 3สำหรับเด่น4จ้ะ หลายแนวทางมื้อนี้ค่อนข้าง เสียงแหบ49สำหรับ เลขเบิ้ลมื้อนี้โอ้แนวทางฮานอยบัตรรวมนี่ เด่นชนกันหลายโตอยู่ตัวนี้มี77โตเก่าอยู่ มี77โตเก่าแล้วก็22โตเก่า9911เอาขอจับ ชุดกันก่อนละกันจ้ะ กัน8 1 8 2 8 3 8 5สำหรับแนวทางมื้อนี้ เอาเบิ้ล99จ้ะ99พอ มัก99หลายกว่า สำหรับ3ตัวบน3 4 8 1 8 3 3 5 7จ้ะ2 8 5สำหรับตัวเน้นจ้า3ตัวบนน้อยรวมมื้อนี้เน้น285 285สุราเลยตัวนี้285 357 8118 8558 99 47 74 48 84 36 63 34 43สำหรับฮานอยมารวมนี่คือให้รวมถูกน้อยจากกีดกาไปถึง VIP เลยจะสำหรับน้อยกีดน้อยแรกถ้าบ่มักอันนี้ก็คือปล่อยผ่านได้เนาะคนมากก็ตามได้คนบ่มักก็ตามได้ปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบนะจ๊ะก่อนสินำไปเป็นแนวทางฝากอย่างหนึ่งจ้าเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะแนวทางมีข่าวแล้วก็มีรู้จ้าสุขดีกันทุกคนทุกท่านจะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ามื้อนี้ขอให้ปังๆทุกๆแนวทางที่วางให้ละกันเนาะคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันจ้า